คนไทยส่วนใหญ่เป็นอย่างไร
ร้อนเว้ยร้อน
จัน เออขอตังค์200 ล้านหน่อย เฮ้ย ผมสวยขอตังค์200 ล้านหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ขอตังค์200 ล้านหน่อย
เอาฝาไว้ก่อนแล้วกัน
ตาตรงละ เชี่ยเนี่ยเชี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยดอกจันไม่ได้ดอกจัน นี่ไงนี่ไงนี่ไงโตได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้วทีมงาน Sex-ชั่วเป็นยังไง ทีมงาน Sex-ชั่วเครียดกันไหมครับ
เครียด
เครียดแล้วทำยังไงครับ
เรียงกองรบดังขนาดเราได้ ให้ยังลบเราก็เต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะแตนตกดึกก็นั่งเพียงนั่งคิดถึงยอดรักที่งามวิไลถ้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว อันดามาขัดขัดขัดเฮ้
ทีมงานครับ
ครับ
หายเครียดกันหรือยังครับ
กูเครียดเดี๋ยวกูไม่มีเสื้อใส่กลับบ้านเลยสัตว์
ยังจะถามอีกเหรอ
เมื่อกี้เรือจมเรือจม
ต้องลองครับจะด่าเขาผมว่า
เฮียกู้เรือก่อนกู้เรือก่อน
เฮ้ยเรือเฮ้ยเรือล่มเฮ้ยบุ้ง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 3 2
ร้อนจนเครียดแก้ไขได้ เพียงแค่กดไลค์เพจ Sex-ชั่ว